จ้าพี่น้องจ้า มาพบพ้อกับยายอ้วนอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายอ้วนก็เสนอเมนูอาหาร นี่ค่ะ อันนี้คือปลาทูเนาะค่ะพี่น้องยายอ้วนจะป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ป่นน้ำพริกปลาทูอันนี้คือแมงดาพี่น้องค่ะ แมงดาหอมค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเราจะป่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พริกเขาพริกหอมกระเทียมเฮาคั่วแล้วเนาะพี่น้อง คั่วเตรียมเพื่อพร้อมแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเบิ่งผัก ผักเยอะมากพี่น้องคะผักเยอะมาก ผักกินกับ น้ำพริกแมงดาน้ำพริกป่นปลาทูป่นปลาทูแมงดาของเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋าอันซ่อนช่วงนี้ผักออกเนาะนี่ผักกาดหินพี่น้องจ๋าผักกาดหินเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ผักกาดดอกเหลือง พี่น้องค่ะอันนี้คือผักกาดดอกเหลืองค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง บ่แพงเด้ค่ะพี่น้อง บ้านยายอ้วนขายกำละ5 บาท อยู่นี่3กำพี่น้อง15 บาทเลือกแล้วเนาะค่ะเฮาเอาใบเสียใบหยังออกแล้วเนาะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะก็มีบักแข้ง บักแข้งเก็บอยู่ต้นของเฮานี่ล่ะพี่น้อง เนาะค่ะเฮาจะมากินกับป่นปลาทูเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้คือผักปังพี่น้อง ผักปังเนาะเฮาก็จะไปลวกผักปังจะไปลวกผักปังนี่ก็บ่แพงเด้พี่น้องบ้านยายอ้วนขาย อันนี้5 บาท กำละ5 บาทเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือหยัง อันนี้คือบัวพี่น้องบัวอ่อน พี่น้องคะนี่คือบัวอ่อนค่ะ บัวอ่อนบัวที่เพิ่นเพาะ เอามามันก็จะแตกยอดอ่อนออกมาเฮาเนาะมากินกับป่นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีถั่วฝักยาวพี่น้องค่ะถั่วฝักยาว ชาวบ้านเพิ่นก็ปลูกมาขายเนาะค่ะ กำละ10 บาทพี่น้องกำใหญ่บ่พี่น้องว่า กำละ10 บาทนึงค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องผักของเฮาเนาะค่ะ ผักของเราเตรียมพร้อมเนาะค่ะพี่น้องปลาทู แล้วก็พริก แกะปลาทูเนาะพี่น้องค่ะแกะปลาทู ก็นึงก็ตำพริกก่อนล่ะค่ะพี่น้องตำแมงดาตำพริกเนาะค่ะ ตำแมงดาตำพริกก่อน นี่ค่ะพริกที่เราคั่วไว้เราก็มาตำ แกะปลาทูเนาะค่ะพี่น้องแกะปลาทูไปตำ นี่ค่ะพี่น้องค่ะหัวมันเอาไว้ให้แมว หัวมันจะเอาไว้ให้แมวค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มีแมวเนาะค่ะ ป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็ ปลาทูคือเราเอามาป่นนี่ ความคาวของปลาทูจะบ่มีเนาะพี่น้องค่ะ แต่มีอยู่ก็บ่หลายเนาะค่ะแต่ถ้าเราป่นปลาสดก็ได้คือกันเนาะค่ะ เนาะค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะนี่ยายอ้วนป่นปลาทูแมงดาจ้ะ นี่ค่ะเราก็มาแกะเอาเนื้อปลาทูเนาะค่ะพี่น้องเราไปตำ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องแกะใส่ถ้วยไว้ ก้างมันก็เอาให้แมวพี่น้องมีประโยชน์ ก้างก็บ่ได้ถิ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แกะออกงาม การเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องคะก็สูตรกับข้าวสูตรอาหารนี่ก็แล้วแต่ของแต่ละคนแต่ละแม่บ้านเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่ ความเพิ่นคล่องเนาะค่ะ การเฮ็ดกับข้าวเคล็ดลับเคล็ดบ่ลับเพิ่นก็อยู่กับ แต่ละคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ยายอ้วนก็เฮ็ด เมนูง่ายๆเนาะค่ะเมนูป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้องใส่แมงดา ผักเยอะๆเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ผักบานออกพี่น้องค่ะ ผักบานออกเราก็ กินผักเนาะค่ะกินผักหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง กินผักหลายๆเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เน้นผักเนาะค่ะเพื่อสุขภาพ กินผักเพื่อสุขภาพเนาะค่ะพี่น้องนี่เราก็ได้หัวมันนี่ได้ก้างได้หัวมัน ประโยชน์มันก็ได้อีกเนาะค่ะให้น้องแมว น้องหมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เราก็ แกะออกดีๆเนาะค่ะพี่น้อง เราก็เบิ่งก้างดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งก้างเนาะค่ะก้างเล็กก้างน้อยของเพิ่นเนาะค่ะ เทื่อเราก็ แนมบ่เห็นเนาะค่ะเราก็เบิ่งดีๆเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ๋าอันนี้คือ แมงดาเนาะค่ะที่เราตำกับพริกที่เราคั่วไว้เราก็เอาปลาทูลงไปตำเลยค่ะพี่น้อง เอาไปป่นใส่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาปลาทูลงไปป่นใส่กันเลยพี่น้องค่ะ เราต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วเด้อพี่น้องค่ะ ต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วเนาะ แมงดาหอมๆค่ะพี่น้อง หอมแมงดาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลาร้าใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ตำป่นละเอียดแล้วพี่น้องค่ะ เราก็เอาน้ำปลาร้าเทลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำปลาร้าเราต้มไว้แล้วเนาะพี่น้องค่ะ เทลงไปเลยค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตามไปด้วยผงนัวนะคะพี่น้อง คนเลยค่ะพี่น้อง นั่น เห็นบ่ เป็นไงพี่น้องว่า น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง น่ากินบ่ ป่นแมงดาพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเด้ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้อง ว้าว น่ากินแฮงเนาะพี่น้องค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ใส่แมงดาเนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยเลยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่อร่อยนะค่ะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวป่นปลาทูเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องพามาเบิ่งผักสดๆ เนาะค่ะ กินกับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินกับป่นปลาทูแมงดาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ผักกาดดอกเหลืองเฮากับผักปังเฮาก็จะนำไปลวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นำไปลวกเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เมนูป่นปลาทูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ